สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มาลองของกันอีกแล้วนะคะ คือเป็นของที่ไม่ใหม่ละกัน เป็นของที่ออกมาแล้วประมาณนึงนะคะ แต่ว่าคือได้มาแล้วนานแล้วล่ะ แต่ว่าเพิ่งได้มีโอกาสได้จะลองนะ วันนี้คือมือสั่นไปหมด เพราะมันเป็นของที่ค่อนข้างจะดูแบบไฮโซไฮโซอะไรอย่างเงี้ยทำตัวไม่ถูกเลยนะคะ นั่นก็คือ Charlotte Tilbury นะคะ Pillow Talk Instant Eye Palette มาดูกันว่า เอ๊ะ จะเป็นสียังไง แล้วแต่งออกมาเป็นยังไง ทรงซอสเป็นยังไงนะคะ ติดตามชมได้เลยค่ะ พอเราพูดถึงแบรนด์ Charlotte Tilbury นะคะ ในหัวเราอะมันจะมีความเป็นผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จ นอนอยู่บนเตียง แล้วก็ใส่ชุดแบบว่าชุดนอนซาตินอะไรอย่างเงี้ย มันดูแบบ มันเป็นผู้หญิงแบบโป๊ๆนิดๆ แต่ว่าแบบแพงอะไรอย่างเงี้ย เออ ความรู้สึกนะ ซึ่ง product ที่เราเคยลองใช้ของเขามาแต่ก่อนเลยนะ คือตัว Magic Cream ใช่ไหมที่ทาตอนกลางวันอะไรเงี้ยก่อนแต่งหน้าก็โอเคนะคะ แล้วก็ให้แม่ไปแล้วนะคะ คือเราก็ต้องลองอย่างอื่นไงก็อันนี้ที่วางติดอยู่ตรงนี้ก็คือตัวไฮไลท์นะคะ ตัวไฮไลท์ Film Star Bronze and Glow นะคะ ตัว Face Sculpt แล้วก็ไฮไลท์ตัวนี้ก็โอเค ตัวไฮไลท์อะว้าวมากดูหน้าผากดิ เหมือนไปฉีดหน้าผากมา ความบรอนซ์อันนี้ก็ใช้อันนี้นะ ส่วนแก้มอันนี้คือเราใช้มาหลายเทปมากแล้วนะคะ จนแบบว่าบุ๋มไปแล้วนะจ๊ะ ซึ่งมันก็คือตัว Cheek to Cheek นะ Pillow Talk สี Pillow Talk ซึ่งเราชอบสี Pillow Talk ที่เราไปซื้อตอนฮ่องกงนานมาแล้วนะคะ มันก็สวยปากวันนี้ก็ใช้ Charlotte Tilbury เหมือนกัน เป็นสีชื่อว่า Stone Rose Stone Dead Rose นะ ไปลอง Pillow Talk มาแล้ว แต่ว่า Pillow Talk อ่ะอ่อนไปสำหรับนี่นี่ว่า แต่ตอนนี้มันมี Pillow Talk แบบใหม่มาแล้วนี่ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ยังไม่ได้ลองแต่ว่าวันนี้ที่จะมาลองกันก็คือแค่กล่องก็อยากจะร้องไห้แล้วมีตาแบบว่าบิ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  Charlotte Tilbury นะคะ Pillow Talk Instant Eye Palette ซื้อกับคุณแอมมี่เหมือนเดิม เดี๋ยวทิ้ง Facebook ไว้ให้นะคะ ก็จัดการกันเอาเองนะคะว่าเออใครอยากได้อะไรก็จัดไปนะคะ เดี๋ยวดูก่อนอยากได้ไม่อยากได้ค่อยว่าอ่ะโอเค เปิดเลยค่ะ อันนี้นะคะมันก็เป็น Eye Palette แหละคือ Pillow Talk มันเป็นสีที่ oh my god ตื่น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 มันเป็น palette ที่ใหญ่เลยนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับตัว Bronze and Glow ตัวนี้นะคะ มันก็จะแบบประมาณเนี่ย คือสะท้อนไฟไปหมดนะคะ อันนี้จะเป็นสีออก rose gold หน่อย อันนี้ออกจะแบบว่าเป็นทองเลยอะจะประมาณนี้นะคะ palette ที่แบบใหญ่หน่อย แต่ความใหญ่ความเล็กไม่ใช่ประเด็น ประเด็นก็คือข้างใน ก็ต้องเล่าก่อนว่าสี Pillow Talk เนี่ยเป็นสีที่ขายดีมากของเขานะคะ แล้วเขาก็ extend มันขึ้นมาคือ แต่ก่อนมันก็จะมีแบบลิปสติกใช่ไหมคะ แล้วก็มีตัวลิปกลอสหรืออะไรเงี้ย แล้วก็จะมีตัวCheek to Cheek อันนี้ แล้วก็ตอนนี้คือเขามีอันเนี้ยออกมาเพิ่มแล้ว แล้วก็ออกลิปสติกสีแบบ Pillow Talk Intense อะไรอย่างเงี้ยออกมาเพิ่มแล้ว แล้วก็มีตัวเนี้ยมาเพิ่ม ฉะนั้นเราคิดว่าตัวเนี้ยมันอันใหม่เลยอ่ะ มันก็น่าสนใจนะ ซึ่ง palette eyeshadow แบบเนี้ยเขาเคยทำก่อนหน้านั้นมาแล้วนะ แต่ว่าอันเนี้ยคือเป็นสี Pillow Talk ก็เลยแบบว่า <laughs> ตื่นเต้น อ่ะ มาดูสีข้างในกันค่ะ Pillow Talk มันเป็นสีแบบ nude nude ชมพูชมพูเนาะ อันนี้ก็คือตัวที่เขาแบบเขียนมาให้ว่า1 2 3ปลาฉลามขึ้นบกอะไรยังไง ก็ดูสวยหวาน ไม่ได้ดูแบบเป็นแฟนซีมาก ไม่ได้มีสีน้ำเงินสีอะไรแปลกๆนะ ดูเป็นสีที่ใช้ได้ ทีเนี้ยคือใน palette อ่ะเขาก็จะแบ่งมาให้ใช่ไหมเป็น 3 3 3 3 3 อันนี้ก็คือจะเป็นช่องที่เขียนว่า day แล้วก็อันนี้คือ dusk อันนี้ก็คือจะเป็น feel แบบมีสีขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็อันนี้คือ date 3 อันนี้คือ date เป็นแบบว่าไปหาผัวก็ทาน้อยอะไรอย่างงี้ แล้วก็อีกอันนึงก็คือตัว dream ฝันแล้วก็อยากจะฝันอีก อยากจะชวนเธอไปจะชวนเธอไปไหนอ่ะดูใกล้ๆอีกทีนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็น day นะ แล้วก็ dusk นะ แล้วก็ date แล้วก็ dream ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะแต่งอย่างละ1ตาแล้วกัน แต่ประเด็นก็คือ swatch ก่อนค่ะ ทีละ3สีเลยแล้วกันเนอะตื่นเต้นอ่ะ อันนี้คือยังไม่ได้สัมผัสไม่ได้ใดๆเลยนะ day นะคะ ช่องที่2อ่านผิดอะจริงๆมันคือ desk นะคะ ไม่ใช่ dust ตัว e อ่านผ่านๆก็มึนได้โอ้ desk อันนี้สวยนะคะ date matte เลยอะเราอาจจะปาดแบบไม่ได้สวยมากนะ คือเราจะเห็นแล้วว่าไอเดียของสีมันจะประมาณนี้นะคะ และสุดท้ายนะคะก็คือ dream อ่ะ นี่คือ swatch นะคะ ก็เร็วๆนิดนึงเนาะ อันนี้ก็คือ day นะจ๊ะ 3 สีแรก แล้วก็ 3 สีต่อมาคือ desk แล้วก็ 3 สีต่อไปคือ date แล้วก็ 3 สีสุดท้ายนะคะ คือ dream color story มันก็จะเป็นแบบสีประมาณนี้ สีแบบหวานๆนะคะ แต่ว่าทาแบบได้ทุกๆวันเนาะ สีมันก็น่ารักดี ซึ่งจุดสังเกตก็คือตัว desk กับ date เนี่ยค่ะ 2 อันที่เป็นตรงกลางเนี่ย6สีตรงกลางจะเป็นสีแบบ matte หมดเลย ซึ่งดีมากนะคะ ก็คือมันก็จะเป็นสี matte ที่เอามาแบบ mix and match อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็สีที่มี shimmer คือจะมีทั้งหมดอยู่ 4 สีด้วยกัน ส่วนใหญ่เลยที่เห็นในนี้มันจะเน้นไปทาง matte มากกว่า shimmer เนี่ยจะมีแค่ตรง Dream 2 สี แล้วก็ตรง Day 2 สี ซึ่งทากันเลยดีกว่า เราจะเอาสีแบบว่าธรรมดาธรรมดาก่อนไหม เป็นแบบหวานใสนะคะอ่ะ Desk เพราะมันเป็นแบบ DESK มันก็ sk อย่างงี้แบบอันเนี้ยเขาจะเขียนมาให้นะบนกระดาษนะว่าสีที่ 1 คือเป็นสีที่ prime นะก็คืออาทาไปทั่วตางี้ แล้วก็สีที่ 2 คือ enhance นะคือเหมือนอารมณ์แบบว่าทำให้มันเข้มขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็สีที่ 3 smoke ombre นะก็คือแบบว่าทำเป็นแบบฟุ้งๆ คือแล้วแต่ละกันนะคะ คือแล้วแต่เราละกัน นั่นคือแต่งแล้วแล้วก็นะคะ เป็นสีที่อ่อนมากนะคะ เห็นใช่ปะเป็นสีเบจๆนะ แต่ว่ามันจะมีความอมแบบส้มนิดนึงอย่างเงี้ยหรอ เขาก็จะเป็นสีแบบเบจๆนะ อ่อนๆเลยแหละ อ่อนมากๆเลย แต่ว่าดีอย่างหนึ่งที่ว่ามันไม่โปร่งจนเกินไปนะ ไม่ได้ทึบเท่าแบบพวกอายแชโดว์สีแฟนซีนะ ค่อนข้างจะดูใสกว่าหน่อย แต่ว่าไม่ได้ใสแบบแห้วยังมีสีนะคะ Desk บ้าง อันนี้ตรงกลาง Desk เติมลงไป นะ แล้วก็สีเข้มนะคะ ใช้อันนี้ละกันเนาะ Desk เนี่ย ใช้แต่ Desk อันนี้ Desk Desk อยู่บนตาไม่ค่อยต่างว่ะเฉยๆ แล้วเหมือนมัน layer กันแล้วมันไม่ค่อยติดอะ นี่คือ3สีนะ แต่ว่าสีมันมีความใกล้ๆกันอยู่มันก็เลยไม่ได้แบบว่าตุ้มๆๆต่างกันขนาดนั้น ซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้สีเดทนี่แหละ ที่เป็น3สี matte ตรงนี้นะคะ เอามาทำให้มันมีมิติมากขึ้นนะ เอาสีเข้มสุดเลยแล้วกัน ความอ่อนละมุนก็แต่งให้แรงได้นะคะ งงมาก อันนี้ค่อยแบบว่ามีมิติขึ้นมาหน่อย blend ง่ายดีแล้วก็สีสวยนะคะ เอาจริงๆ แต่นี้เรายังไม่ได้ลอง shimmer เลยนะ เนื้อ matte อะมันพร้อมจะ blend หากันตลอดเวลาเลยอะคือเราจะแบบเบิ้ลให้มันเข้มขนาดไหนอะพอมันเจอแปรงมา blend มันเป็นงานแบบละมุนจริงๆว่ะ มันคือไม่ใช่งานฟาดอะคือถ้าเราจะหวังว่าเอาเนี้ยมาแต่งแบบงานฟาดๆอะก็ไม่ได้อะก็ได้งานละมุนอะเกลี่ยเป็นแบบชั้นแบบสีคนละสีแล้วนะ แต่พอเกลี่ยปุ๊บ หายอะคือแบบหายไปเยอะเหมือนกันนะคะ ลองแปรงอีกแปรงหนึ่งเผื่อได้ อันนี้คือสีที่เข้มสุดใน palette แล้วนะ เดี๋ยวลองดู การกดทับลงไปก็ไม่ได้ให้มันบิวขึ้นอะไรมากมายนะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวลง shimmer กันบ้าง shimmer ขอใช้นิ้วแล้วกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสีออกแบบทองๆ ใช้สีทองนี้เลยนะคะ ลองดู shimmer สวยค่ะ shimmer ไม่มีความเป็นเกล็ดๆเยอะๆนะ มันจะเป็นความแบบอย่างที่บอกก็คือสายความละมุนนะดูดิ เอาสีแบบออกเหลืองๆเนี่ย น้ำตาลอมเหลืองๆในเดทนะอันแรกนะคะ มาเชื่อมสัมพันธไมตรีนิดนึงนะคะ โอ้สีนี้สวย มันเป็นน้ำตาลอมเหลืองๆอ่ะ มันทำให้แบบว่าตาดูอบอุ่น แล้วก็อยู่ดีก็ไล่ความแบบอ่อนให้มันแบบดูฟุ้งขึ้นไปโดยไม่มีเหตุผลนะคะ อีเข้มๆเนี่ยรอบที่5ที่6แล้วยังแบบว่าพยายามละมุนให้อยู่ รู้ดีไง อายแชโดว์รู้ดีเกิน คือเขาซื้อมากันนะคนที่ซื้อ palette นี้มานี่ว่าเขาไม่ได้คาดหวังให้แต่งแรงหรอกเอาจริงๆ เพราะว่า Charlotte Tilbury เขาก็เป็นแบรนด์ที่แบบไม่ได้มาสายแบบฟาดๆอยู่แล้วอะแม่เป็นสาวแบ๊วเหรอเรื่องไง หัวตานิดนึงนะคะ ใช้อันนี้แหละ มาฝั่งนี้กันบ้างดีกว่านะคะ ฝั่งนี้เดี๋ยวเราจะใช้ Dreams คือแบบว่าเป็น <gasps> อะไรวะ งงปะบางที Dream มันดูเป็น shimmer อะ shimmer สีอ่อนที่สุดละกันลงทั่วๆเลย ทำตามที่เขาบอกไม่ดื้อนะคะ วันนี้ไม่ดื้อ สีนี้สวยมากนะคะ แล้วก็เกลี่ยแล้วแบบได้เลย ฟุ้งหม่ำเหมอ มี fall out นิดหน่อย แต่ดิฉันทำใจไม่ได้ ดิฉันขอแบบว่าฟุ้งๆนิดนึงนะคะ ด้วยสีนี้ละกัน ชมพูแบบชมพูเข้มๆตรงนี้นะคะ แต่ว่ามันแบบจะทำให้สี Dream เนี่ยมันจะดูอ่อนลงนิดนึงนะ ให้มันมี matte มาตัดหน่อยอะ โอ้ ก็ไม่ได้อ่อนนะเนี่ย แรงอยู่แม่ อะไรวะ อ๋อ มันเป็นสีทึบแหละ มันเป็นสีอ่อนที่ดูทึบเหมือนพวก 3CE เหมือนอะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆกัน แต่ว่าเนื้อ 3CE จะตึบกว่าหน่อย สีเข้มกันบ้างนะคะ สีชมพูเข้มๆนะคะ อันนี้ใน Dream นี่แหละ อ่ะ ลงเป็น liner ที่แบบค่อนข้างเข้มแล้วนะ เกลี่ยหน่อย เนี่ยเกลี่ยไปแล้วก็หาย คือแบบมันก็แบบ blend หากันนะรู้ดี มันรู้ดีอะ Dream ตรงกลางนะคะ มันไม่พอปมากอะดูดิ มันไม่ใช่ shimmer ที่ตุ้มขึ้นมา มันยังเป็นแบบ shimmer ที่กลืนไปกับสีพื้นอยู่อะมันเป็นงานแบบงานมองใกล้ๆอะ shimmer แบบสุภาพเนี่ยดูดิ ประมาณเดียวเท่านั้นนะ มันไม่ได้แบบขอสีเข้มสุด อันนี้เดทอันที่เข้มสุดๆแล้วนะคะ มันเบิ้ลลงไปแล้วมันได้ไหม ประมาณนึงละกัน ไม่ได้เข้มมาก เป็นน้ำตาลที่ยังเป็นละมุนละมุนนะคะ มี fall out นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าลงเยอะหน่อยนะคะเมื่อกี้สองตานะ อันนี้คือเป็นแบบออกส้มๆทองๆนะแต่อันนี้คือออกชมพูชมพูนะคะ โอเค เดี๋ยวขอไปดัดขนตาปัดขนตานะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเคาะกันค่ะ อ่ะ เสร็จนะคะ นี่ก็คือลุคที่ได้จาก Charlotte Tilbury นะคะ ตัว Pillow Talk Instant Eye Palette นะคะ ซึ่งพี่คนนี้นั่นเองไฮโซหรูหรามากนะคะ สีก็จะประมาณแบบที่เอาให้ดูเลยนะคะ สวอชยังอยู่ก็จะประมาณนี้ มาสรุปกันดีกว่านะคะว่า Charlotte Tilbury Pillow Talk Instant Eye Palette เนี่ยเคาะมั้ยคะ เคาะมั้ยคะ เคาะมั้ยคะคุณดูแล้วคุณรู้ไหมคะ ยังไม่เคาะนะ เฮ้ย แรงมากมาทำกับของแพงแบบนี้ได้ไง แล้วคือแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่คนชอบหลายคนมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าดิฉันไม่เคาะเนี่ย ดิฉันขอโทษด้วย แต่ว่าดิฉันมีเหตุผลหนึ่งเลย มัน promising เรามากเลยนะ ให้สัญญากับเราว่าสีมันจะแบบสวย ซึ่งมันสวยไหม มันสวยค่ะ สีมันสวยนะคะ แต่คุณจะสังเกตว่ามันจะเป็นสีที่อมไปในโทนจืดๆ คือจืดๆในที่นี้ไม่ได้แปลว่าไม่ดี แต่ลองดู มันไม่ได้ปวารณาตัวเองว่าเป็น palette แฟนซีอ่ะ ซึ่งแบบฉันต้องอยู่กับคนอื่น คือมันควรจะต้องอยู่ได้ด้วยตัวเอง แต่ว่าสีที่เข้มที่สุดอ่ะ มันก็บิวความเข้มได้ไม่ลึกพอยังไงไม่รู้ คือพอเราลงไปตอนแรกอ่ะเข้มนะ แต่พอเราเกลี่ยไปเกลี่ยมา มันจะกลืนไปกับสีอื่นๆได้ง่ายมากขึ้น นี่คือเข้มที่สุดแล้วคือเนี่ยมาสคาร่าเลยชัดออกมาเลย อันนี้คือเข้มแบบเข้มได้แค่นี้นะคะ หรือถ้าจะบอกว่าสี matte มันดีไหม สี matte มันโอเคค่ะ แต่มันไม่ทึบเท่าที่เราอยากให้มันทำได้อะมันบิวได้ไหมบิวได้แต่ลำบาก คือเหมือนอารมณ์แบบว่า you ต้องกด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 ไปเท่านั้น ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มีพื้นที่ตาเยอะแล้วมีแปรงเยอะแปรงหลาย ๆ ขนาดอะไรเงี้ย you ทำงานกับเขาได้อยู่แล้วค่ะ หรือใครที่เป็นช่างแต่งหน้านะแล้วพกไปแต่งหน้าเจ้าสาวอันนี้สวยมากเลยนะ ถ้าเกิดว่าเราจะแบบแต่งหน้าเจ้าสาวเลยอะไรเงี้ยสีมันจะละมุนละม่อม แต่สำหรับคนธรรมดาที่เราไม่ได้มีแปรงเล็กๆหลาย ๆ แบบ หรือคุณผู้ชมมีคุณผู้ชมก็โอเค แต่ประเด็นก็คือเราไม่สามารถจะ blend เฉพาะจุดหรือว่าแบบทำให้มันแบบในเทคนิคที่มันละเอียดมากๆอะนะมันอาจจะต้องใช้เวลาเยอะในการทำงาน คือถ้าเกิดว่าเราปาดปืดปืดปืดไปอย่างเงี้ยคือมันก็จะกลืนใส่กันหมดเลย คือมันก็เลยจะกลายเป็นว่าเอ้ามันไม่ได้ติดอยู่ในที่ที่เราอยากจะให้มันอยู่อะมันจะเป็นออกแนวฟุ้งๆแห้วหากันเลยนะคะ แล้วสีที่ให้มาในชุดอันเนี้ยเวลาทาด้วยกันนะแทบไม่ต่างเลยคือพอเราเกลี่ยแล้วมันก็ไม่ค่อยต่างด้วยความที่หนึ่งคือสีมัน base ไปทั้งจืดอะเอางี้แล้วกันหลายคนบอกว่าอ้าวพี่มันก็ไม่ได้จืดขนาดนั้นนี่คะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเอา palette อื่นปาดให้ดู อันนี้คือชาลอตนะ อันนี้คือคนอื่น เห็นปะคือมันตึบกว่า หรือสีน้ำตาลก็ตาม มันคนละสีก็จริงนะ แต่ว่า ความทึบอะหรือว่าแบบสมมติว่าเราแบบเมื่อกี้เราอาจจะยังปาดไม่ดีใช่ไหม เราลองฝดออกมาเลย ให้มันดำอย่างนี้เลยนะ เนี่ยมันก็ยังแบบมีความโปร่งๆอยู่ มันมีความโปร่งๆอยู่ข้างในอะซึ่งมันดีในงานละเอียด แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนธรรมดา หรือว่าอย่างเราอย่างเงี้ยอาจจะไม่เหมาะกับเรา คือที่เราไม่เคาะเพราะว่ามันไม่เหมาะกับเรา ไม่เหมาะกับความต้องการของเรา แต่ไม่ได้แปลว่ามันไม่ดีนะคะ เพียงแค่เรายังไม่เคาะนะคะ ในความรู้สึกเนี้ยสีประมาณเนี้ยมีหลาย palette ที่ทำได้ แล้วก็ถูกกว่านี้ อาจจะยังไม่เคาะแล้วกันนะคุณผู้ชม ขอโทษด้วยนะคะ โอ้โห ไม่เคาะแล้วไม่เคาะชาลอตเลยอะทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ มันยังอะก็ดูดิมันจืดๆอะมันแบบเอออะไรอย่างเงี้ย ก็มันก็ไม่ได้เล็กๆพกง่าย มันก็แบบฮัลโหลใครอะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบใหญ่อยู่เหมือนกันแหละ แล้วคือมันเป็น palette ยาวอะคือเราต้องมีกระเป๋าที่ยาวถึงจะใส่มันได้อะมันก็เลยแบบ นึกออกไหมโอเคค่ะ ก็มาลอง Charlotte Tilbury ให้ดูนะคะว่าไม่ได้เคาะนะคะอันนี้ <laughs> ใจร้ายเนาะแต่แบบก็ตามนั้นนะคะ ตามเหตุผลนั้นนะ ใครจะมาว่าเราว่าเออพี่ใช้ไม่เป็นหรือเปล่าหรืออะไรดูพี่ลองแล้ว พี่ปาดให้ดูแล้ว แล้วพี่เทียบกับคนอื่นที่มันเข้มกว่านี้แล้วด้วยนะคะ นั่นแหละนะคะ นานาจิตตังใครชอบก็ชอบ ใครชอบก็ข้ามไปนะคะ กับ product นี้แล้วก็ไปดูตัวอื่นก็ได้ หรือถ้าใครรู้สึกว่าฉันชอบก็ได้นะคะ makeup เป็นเรื่องของ preference ส่วนบุคคลนะคะ เป็นเรื่องของแบบว่าความชอบส่วนบุคคลนี่คือเราเอาที่เรามาแชร์ให้ฟังนะคะพอไม่เคาะแล้วทำตัวไม่ถูกเลยอ่ะคือพูดตรงนะเอาจริงๆเลยนะ การทำเคาะมั้ยคะเนี่ยไม่อยากจะไม่เคาะเลย อันดับแรกคือเสียเงินมาซื้อมาใช้ เราก็อยากจะใช้ให้มันดีเข้าใจปะแต่มันไม่ได้เท่าที่เราทำไง แล้วเราก็ยังไม่ได้ลองเลยมาลองกันตรงนี้เลยนะคะ ก็เลยแบบ <laughs> ก็นิดนึงนะคะ แต่มันก็เกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะคะ บางทีก็ชอบไม่ชอบอะไรเงี้ยก็อ่านมาเล่าให้กันฟังนะคะ โอเค ใครอยากให้มาลองอะไรอีกนะคะ ก็บอกมาสำหรับใครที่บอกว่าพี่ไม่มีไม่เคาะไหมเนี่ยไม่เคาะ บางอันก็มีแบบเคาะแบบเคาะแค่ 50% อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะอธิบายให้ฟังนะว่าทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะโอเคนะคะ ก็ไปละนะ ก็ตื่นเต้นนะ <laughs> จะโดนด่าไหมวะไม่หรอกนะโอเคค่ะ ก็ไปแล้วนะคะ ก็สวัสดีค่ะ <laughs> เฮ้ยแม่คือแบบว่าทำตัวไม่ถูกนะ เวลาแบบไม่เคาะดูดิชมพูกับส้มก็ไม่ได้ต่างกันมากกันว่า <laughs> จะได้ต่างกันนะจริงๆ <laughs> ไปแล้วค่ะสนใจแล้ว
Sweat up my mood, 달처럼 매일 변하는.